เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงพื้นห้องว่างๆ ที่เห็นแค่โครงร่าง ให้กลายเป็นแบบเขียนทางเทคนิคที่เต็มไปด้วยรายละเอียดแบบมืออาชีพในโปรแกรม AutoCAD ได้ยังไง วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนทั้งหมดแบบ step by step กันครับ ใช่แล้วครับ เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการเดินทางจากภาพร่างง่าย ๆ ที่มีแค่เส้นไม่กี่เส้น ไปสู่แบบที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ซึ่งทุกขั้นตอนที่เราจะทำกันเนี่ย มันมีเหตุผลและมีลำดับของมันอยู่ อย่างเป็นระบบเลยล่ะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มลงมือกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากการสร้างพื้นที่กันก่อนนะครับ สมมติว่าไฟล์เริ่มต้นของเราเนี่ยมีเสามาให้แล้ว สอง ต้น เราจะใช้ สอง ต้นนี้แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เครื่องมือแรกเลยนะครับที่เราจะใช้ก็คือคำสั่ง copy ครับ แทนที่เราจะมานั่งวาดเสาใหม่ทีละต้นให้เสียเวลาเนี่ย เราใช้การ copy เสาที่มีอยู่แล้วดีกว่า มันทั้งเร็วแล้วก็แม่นยำกว่าเยอะเลย เราจะสร้างห้องให้กว้าง ห้าพันมิลลิเมตร แล้วก็มีtrick เล็กๆ คือการเปิดโหมด ORTHO ไว้ด้วย มันจะช่วยล็อกแกนให้เสาของเราตรงเป๊ะเลยครับ พอเราได้เสาทั้ง สี่ ต้นครบแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงคิวของคำสั่งพื้นฐานอย่างลายเส้นแล้วล่ะครับ เราจะใช้มันลากเส้นเชื่อมเสาทุกต้นเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเป็นผนังด้านนอกขึ้นมา จุดสำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องใช้ Object Snap เพื่อให้แน่ใจว่าเส้นของเรา มันเชื่อมเข้าที่ปลายเสาพอดีเป๊ะๆ ไม่มีช่องว่างเหลือไว้เลยนะครับ มาถึงคำสั่งเด็ดที่ช่วยประหยัดเวลาได้แบบสุดๆกันบ้าง นั่นก็คือ offset ครับ พอเราได้ผนังด้านนอกมาแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปวาดผนังด้านในใหม่เลยนะครับ แค่ใช้คำสั่ง offset แล้วกำหนดระยะห่างไปที่ ร้อยมิลลิเมตรปุ๊บเดียว เราก็ได้ผนังด้านในที่ขนานกันเป๊ะๆโผล่ขึ้นมาทันทีเลย สะดวกมากครับ เอาละพอเรามีโครงสร้างคร่าวๆแล้ว สเต็ปต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการจัดระเบียบครับ ก่อนที่เราจะใส่รายละเอียดอะไรเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย การตั้งค่าเลเยอร์ให้ดีตั้งแต่แรก จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลย เวลาที่แบบมันเริ่มซับซ้อนขึ้น ทีนี้เราจะมาเพิ่ม Center Line หรือเส้นศูนย์กลางกัน ซึ่งบอกเลยว่าง่ายกว่าที่คิดมากครับ เราไม่ต้องไปหาเครื่องมือวาดเส้นประโดยเฉพาะเลยนะ แค่วาดเส้นตรงธรรมดาธรรมดาเชื่อมจุดกึ่งกลางของเสาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งพิเศษมาเปลี่ยนคุณสมบัติของมันทีหลังครับ และเครื่องมือที่จะมาเป็นพระเอกในงานนี้ก็คือ Shape Prop หรือ Change Properties นี่แหละครับ ความเจ๋งของมันก็คือ เราสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติของวัตถุที่เราวาดไปแล้วได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเลเยอร์ สี หรือแม้แต่ชนิดของเส้น โดยที่เราไม่ต้องลบและวาดใหม่เลยครับ แล้วดูผลลัพธ์ที่ได้สิครับ มันน่าทึ่งมากนะ จากเส้นทึบธรรมดาธรรมดา พอเราเลือกเส้นพวกนั้น แล้วใช้คำสั่ง Chop Prop ย้ายมันไปอยู่บนเลเยอร์ Center Line ที่เราเตรียมไว้ เส้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นประตามที่เราตั้งค่าไว้ให้โดยอัตโนมัติเลย แค่คลิกเดียวจริง ๆ เอาละครับ โครงสร้างมาแล้ว การจัดระเบียบก็เรียบร้อย ต่อไปก็ต้องใส่ตัวเลขบอกขนาดให้มันเป๊ะๆกันหน่อย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มวัดขนาดเนี่ย เราต้องไปกำหนดสไตล์หรือรูปแบบของมันกันก่อนครับ นี่คือขั้นตอนการเตรียมตัวที่สำคัญมากครับ เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Dimension Style ขึ้นมา เพื่อควบคุมหน้าตาของเส้นบอกขนาดทั้งหมดในแบบของเรา ให้มันออกมาเหมือนกันเป๊ะๆ เป็นมาตรฐานเดียวกัน ตั้งแต่ขนาดตัวอักษรไปจนถึงรูปทรงของหัวลูกศรเลยทำแบบนี้แล้วแบบของเราจะดูเป็นมืออาชีพขึ้นเยอะเลยครับ ขออธิบาย สองคำสั่งนี้แบบง่าย ๆ นะครับ ให้ลองนึกภาพว่า dim linear เนี่ย มันเหมือนกับการเริ่มวัดขนาดจุดแรกเป็นตัวเปิดเลย ส่วน dim continuous ก็คือตัวที่มาช่วยให้เราวัดขนาดจุดต่อต่อไปในแนวเดียวกันได้อย่างรวดเร็วมาก แค่คลิกคลิกคลิกต่อไปเรื่อย ๆ ได้เลย ไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกครั้งครับ เห็นไหมครับว่า หัวใจสำคัญมันคือการจัดระเบียบจริง ๆ เราเลยต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยสำหรับเก็บเส้นบอกขนาดก็จะอยู่ใน layer หนึ่งกำหนดเป็นสีแดงไปเลย ส่วนข้อความหรือป้ายชื่อต่างๆ ก็จะไปอยู่อีก layer หนึ่งเป็นสีเหลือง แบบนี้จะจัดการได้ง่ายมากครับ ตอนนี้แบบของเราก็มีทั้งโครงสร้างและขนาดที่แม่นยำแล้ว แต่เหมือนมันยังขาดอะไรไปสักอย่าง ใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ มันยังไม่มีชื่อเรียกหรือบริบทเลย เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือการใส่ข้อความและป้ายกำกับต่างๆ นั่นเองครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆ กับตอนที่เราตั้งค่า dimension เลยครับ ก่อนจะพิมพ์อะไรลงไปเนี่ย เรามากำหนด text style กันก่อน เพื่อให้ข้อความทุกส่วนในแบบของเราใช้ฟอนต์เดียวกัน ขนาดเท่ากัน เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดครับ ตรงนี้มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากกันครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องฟอนต์ ต้องแน่ใจว่ามันรองรับทุกภาษาที่เราต้องใช้นะครับ อย่างที่สองคือขนาดตัวอักษร ต้องเลือกให้มันพอดีพอดี อ่านง่าย แต่ก็ไม่ใหญ่จนไปบังรายละเอียดอื่น ๆ ในแบบของเราครับ และคำสั่งสุดท้ายที่เราจะใช้ปิดจ็อบนี้ก็คือ multiline text หรือ mtext ครับ คำสั่งนี้เหมาะมากสำหรับการใส่ป้ายชื่อห้อง เพราะเราสามารถลากกรอบสี่เหลี่ยมกำหนดพื้นที่ก่อน แล้วค่อยพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยทำให้เราควบคุมตำแหน่งและจัดหน้าตาของข้อความได้ง่ายมาก ๆ และนี่แหละครับผลลัพธ์ที่ได้จากแปลนโล่งๆในตอนแรก ตอนนี้กลายเป็นแบบแปลนที่มีโครงสร้างชัดเจน มีการบอกขนาดที่แม่นยำ และมีป้ายกำกับที่อ่านง่าย ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เรามาทบทวนเครื่องมือเด็ด ๆ ที่ใช้กันไปอีกทีนะครับ มีทั้ง copy สำหรับทำสำเนา offset สำหรับสร้างเส้นขนาน chprop ไว้เปลี่ยนคุณสมบัติ คู่หู dim linear กับ dim continue สำหรับบอกขนาด แล้วก็ปิดท้ายด้วย mtext สำหรับใส่ข้อความครับ ทีนี้พอโครงสร้างหลักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองคิดกันเล่น ๆ ดูสิครับ ว่าถ้าเราจะเติมชีวิตชีวาให้แปลนนี้เข้าไปอีก เราจะสามารถใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกบ้าง อาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตำแหน่งปลั๊กไฟ หรือหมายเหตุต่างๆ ก็ได้นะครับ เนี่ยแหละครับ คือสเต็ปต่อไปของการทำงานจริง